สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้มกันนะคะ หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดอง ภาคอีสานเรียกหน่อไม้ส้มนะคะ ภาคกลางเรียกหน่อไม้ดองค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีนะคะ ปลานิลค่ะ ปลานิลหนึ่งตัวนะคะ แต่ป้าเล็กยังไม่ได้แล่นะป้าเล็กจะทำเหมือนเดิมนะคะ คือแล่เอาแต่เนื้อนะคะ หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองนะคะ หอมแดงกับพริกนะคะตำรวมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ตะไคร้นะคะบุบเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ผักอีตู่นะคะ มีอยู่แค่นี้ก็ใส่แค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ของป้าเล็กมา เดี๋ยวป้าเล็กจะไปซื้อมาใส่เพิ่มทีหลังนะคะ ตอนนี้ซูเปอร์เคลื่อนที่ของป้าเล็กยังไม่มานะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ ซอยเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ หน่อไม้นี่ป้าเล็กเอาไปต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวเกินไปป้าเล็กก็เลยไปต้มให้เขาลดความเปรี้ยวลงนะคะ หน่อไม้จะสุกแล้วนะคะ จะเหลือความเปรี้ยวอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เปรี้ยวมาก ยังคงความเปรี้ยวอยู่ค่ะ แต่ไม่เปรี้ยวจี๊ดเหมือนตอนแรก เสร็จแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กจะแล่ปลาก่อนเนาะใส่พริกแกงของเราลงไปนะคะ ตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ฉีกแล้วก็ขยำขยำนิดนึงนะคะ ให้กลิ่นเขาออก เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแล่ปลากันค่ะ น้ำแกงเดือดแล้วป้าเล็กจะเอาหน่อไม้ดองใส่ไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็เอาหน่อไม้ดองลงไปแล้วนะคะ เราก็จะมาแล่ปลาค่ะ หั่นชิ้นโตนิดนึงนะคะ เนื้อปลาของเราก็ <coughs> เนื้อปลาของเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาทำขั้นตอนกันต่อไปกันเลยค่ะ หน่อไม้เราก็ ต้มไว้นานแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือเลยค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กจะใส่ไปแค่1ช้อนชาก่อนนะคะ รสชาตินะคะ เราก็จะปรุงเอาตามที่เราชอบนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเหมือนเดิมค่ะ ทุกคลิปนะคะป้าเล็กก็ จะบอกว่ารสชาติให้ปรุงตามที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่าเค็มไหม เพิ่มเกลืออีกนิดนึงประมาณปลายช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวป้าเล็กจะขอตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพราะว่าป้าเล็กไม่ได้ใส่ผงนัวเนาะ ก็จะใส่นิดเดียว ประมาณปลายช้อนนะคะ ถ้าใครกินผงนัวก็ตัดน้ำตาลออกไปเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าถ้าใครมีผงปรุงรสอย่างอื่นที่จะใส่ เราก็ตัดน้ำตาลออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อที่รสชาติของเขาจะได้ไม่โดดค่ะ ถ้าเราไม่ตัด ตัดน้ำตาลแล้วเรามาชิมใหม่นะคะ โอเคได้ละ ตามที่รสชาติที่ป้าเล็กต้องการนะคะ ก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ปลานี้มันจะเป็นปลาที่เราออกมาจากช่องฟิตนะคะ เนื้อเขาจะไม่สวยเท่าปลาที่แบบสดๆใหม่ๆซิงๆต้นหอมป้าเล็กจะใส่ลงไปเลย เพราะว่าปลาเขาจะสุกเร็วนะคะ หน่อไม้ดองของเราสุกอยู่แล้ว แล้วเราก็ต้มไว้อีก มันก็สุกอยู่แล้วเราก็จะใส่ ผักอีตู่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ปลาเราแค่ลงไปก็สุกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยสุกแล้วนะคะ ไวมาก แกงปลาหน่อไม้ดองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ป้าเล็กขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องป้าเล็กชาแนลนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ผู้มีพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น่ารับประทานไหมคะ หอมหน่อไม้ดอง